เด็กสมบูรณ์ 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 เด็กสมบูรณ์
นะน้ำปลาก็มีนะน้ำปลาก็มีนะนี่เสื้อเห็นไหมคะ
ในวันนี้เด็กสมบูรณ์เองได้มีโอกาสนะครับฉลองครบรอบนะ80 ปีกับเด็กสมบูรณ์นะครับที่อยู่คู่ครัวกับประเทศไทยมาเป็นเวลายาวนานถึง 80 ปี ในวันนี้นะครับเราก็มีสินค้านะครับที่อยากจะแนะนำให้กับพี่น้องคนไทยก็คือน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ มั่นใจได้เลยครับว่าดีต่อสุขภาพแล้วยังอร่อยด้วย